พยานฝ่ายจำเลยนี่นะครับนะ ทำไมเขารู้ได้ยังไงว่าคนนี้เป็นฝ่ายโจทก์คนนี้เป็นฝ่ายจำเลยนะครับเพราะเขานะครับสืบสวนเขาถามตั้งแต่ครั้งแรกนะครับไม่ต้องสืบสวนนะครับไม่ต้องสอบสวนเราพูดว่าเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาถามครั้งแรกนะครับตั้งแต่วันแรกเลยถามคุณนะเขาเรียกมานี่นะครับ นะครับอีหมอยด่างมานี่อีหมอยด่างมานี่นะครับมึงนั่งลงอีหมอยด่างกูขอถามหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับนะแล้วก็เขาถามว่าเวลาวันที่11นะครับเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2563น่ะอีหมอยด่างมึงไปอยู่ไสมานะครับนะอีหมอยด่าง นะครับใครไปยืนนู่นน่ะปะคอยก็เดินอยู่เล่นเดือแถวบ้านหนองเยี่ยมผู้นั่นนะวะสันนะครับนะ แล้ววันที่11เวลานะครับตั้งแต่8โมงถึง9โมงเนี่ยมึงเห็นใครบ้างนะครับก็8โมงถึง9โมงกว่าๆเนี่ยแก8โมงถึง9ไม่นั่นนะใครก็เห็นนะครับ นะครับบักจำเลยนะมันมาวนเวียนอยู่แถวสั่นนะครับคอยเห็นจังสั่นนะครับนะ เจ้าสิบูจริงบ่นะครับ เจ้าว่าว่าวนะครับอย่าว่าเล่นนะนะครับเจ้าสิติดคุกนะนะครับคอยบอกว่าเล่นเขาคอยสิเห็นจังซี่นะครับเห็นไหมล่ะนี่แหละเขาเรียกว่านะครับถ้าเขาถามแล้วนะครับเจ้าหน้าที่นะเขาจะแยกเองว่าคนนี้นะครับเป็นพยานฝ่ายโจทก์คนนี้เป็นพยานฝ่ายจำเลย นะครับเขาถามไงนะครับเขาถามก่อนเขาถึงแยกให้นะครับคุณจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ไม่รู้ นะครับ เขาไม่รู้ล่ะเขาถามคุณเขาถามว่าคุณเห็นใครนะครับ คุณก็บอกว่าเห็นจำเลยนะครับเวลา9 โมงกว่าๆเนี่ยคอยสิเห็นนะครับคอยตอนนั้นนะคอย สิขั้นหอยเนาะ นะครับคอยสิยกมือเก่าเนี่ยก็มันก็ ไอ้คนเนี่ยเขาคอยก็นางลงนะครับคอยก็เปิดนะครับเปิดผ้าถุงเขาก็เอามือล้วงเข้าไปในหอยเขาก็กดกำนะครับเกาหอยอยู่นั่นนะครับเอ๊ะนะครับมันเป็นไผ่นะครับมันนั่งอยู่ตั้งนั้นเอ้านะครับเอาบักจำเลยวันนี้เจ้าซีมาอย่างนี้9 โมงกว่านะครับเนอะคอยก็กลัวมันเห็นคอยก็ขยับขยับเขาบ้างนะนะครับ คอยเกาหอยอยู่นะครับว่า นะครับเห็นไหมล่ะนะครับแล้วมันก็ไปเนี่ยเขาถามแบบนี้อ๋อเขาแยกแล้วนะครับอ๋อนะครับไอ้เจ้าซีบอกเจ้า ซื้ออย่างนะเกาหอยเจ้าซื้ออย่างนะครับอ๋อคอยซื้อจังสั้นจังซี่นะครับมันก็ว่าคอยสนมเกาหอยจ้านะครับนะอ๋อนะครับสนมเกาหอยอ๋อนะครับเขาก็จะคัดแยกไปลงเองนะครับว่าใครจะเป็นพยานโจทก์หรือใครจะเป็นพยานจำเลยคุณเต็มใจหรือไม่เต็มใจแต่การนะครับ แต่การที่คุณนะครับให้การกับเจ้าหน้าที่เขา นะครับ นะครับมันเป็นประโยชน์นะครับมันเป็นประโยชน์ต่อสำนวนนะครับ ไอ้เรื่องเหนือทำไมกันนะครับเอานะครับอันนี้หมวยด่างไม่เกี่ยวนะสนมหมวยด่างนะนะครับอันนั้นสนมคันหอยนะครับ <laughs> ฮิ้วนะครับนั่นแหละนะครับเป็นเรื่องยกตัวอย่างนะครับโอ้ไม่ใช่นะครับหอยคันนะครับนะหอยคัน อ้าว <laughs> สนมหมอยดักงานคอยสิไปล่ะนะครับอ๋อนะครับได้ยินหมอยหมอยนะคอยก็เลยมา สนมนะครับเกาหอยนะครับ นะครับคุณธนรัตน์นี่แหละครับ เห็นไหมแล้วก็มาออกอะไรคอยสิบ่อยากจะเปลี่ยนเลยเหมือนการสิบังคับจิตใจคอยนะครับ นะครับมันเป็นที่ไหนนะครับมันเหมือนการบังคับคอยนะ นะครับคอยบัสอบนะคอยเป็นคนไทยนะนะครับคนเฮาเนี่ยก็บังคับกันบ่ได้นี่นะครับเขาบอกนะครับด้วยนะครับสติปัญญานะครับสงสัยจะไปฟังไอ้อาตมามานะครับนะไอ้พวกนี้เห็นไหมล่ะไปอยู่กับพวกนี้สมองมันล้านะครับมันเลยกลายเป็นคนที่สมองเนี่ยก็คิดไม่ไปข้างหน้านะครับคำว่าเป็นพยานเนี่ยนะครับ พอขึ้นไปศาลนะครับเขาถามว่าคุณจะเป็นพยานใครไม่รู้ นะครับ ทำไมเขาต้องแยกว่าเป็นพยานโจทก์นะครับเพราะนะครับคุณคำให้การของคุณน่ะคุณบอกว่าเห็นนะครับไอ้จำเลยนะมันอยู่แถว9 โมงกว่าของวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 นะครับเอสนมนะครับหมอยคันเนี่ยนะครับนะคันหอยเนี่ยนะครับ นะครับมันเห็นนะครับจำเลยอยู่บริเวณนั้นนะ9 โมงกว่า นะครับ9 โมงกว่าเห็นอยู่บริเวณนั้นนะครับอยู่บริเวณบ้านน้องชมพู่หรือว่าเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชานะครับ